ถกขากางเกงขึ้นแล้วหลังจากนั้นนะครับเอานิ้วโป้งเนี่ยปรากฏกลางๆตรงน่องตรงนี้ครับแหมมองเห็นอยู่ใช่ไหมครับกล้องนี่ไกลใช่อันนี้เอามือกดลงไปครับกลางน่องเนี่ยค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาสองข้างกดก็ได้ไล่ลงไปถึงด้านล่างเลยครับสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสักประมาณห้าจุดสิบจุดก็ได้ครับแล้วก็ทำทั้งสองด้านไปเลยอันนี้อันที่หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าขี้เกียจนวดนะเอาท่าเบสิกที่ตอนเด็กๆเราชอบทำก็ได้ครับอย่างเช่นนั่งแล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้า กระดกปลายเท้าเข้ามาหาตัวเราด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ก็ช่วยในเรื่องตะคริวน่องได้เหมือนกันครับแต่ถ้ายังไม่ชอบท่านั้นอีกมันง่ายเกินไปเอาผ้าก็ได้ครับเอาผ้าเนี่ยเอามาไว้ตรงแถวแถวปลายปลายเท้านะครับอ่าไม่เอาไว้กลางเท้านะปลายปลายเท้าหน่อยแล้วหลังจากนั้นนอนหงายดึงขึ้นก็ได้ นี่มันก็ตึงเหมือนกันเลยครับโอเคครับใครที่เป็นตะคริวน่องเนี่ยลองยืดกันแบบนี้ดูนะแต่ว่าถ้าสมมติมันยังไม่หายอีกเนี่ยเราลองไปหาพืชผักบางชนิดที่มันมีแร่ธาตุเยอะๆอย่างเช่นมะรุมแคปซูลก็ได้ไอ้กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าพวกนี้ก็ลองมากินดูก็ได้เพราะว่าแร่ธาตุมันเยอะเลยแล้วก็มีแคลเซียมเยอะแยะเลยตะคริวก็จะหายเหมือนกันแต่ว่าบางคนเนี่ยเหงื่อออกเยอะๆก็จะเป็นตะคริวได้เหมือนกันลองเพิ่มการกินน้ำดูโอเคครับวันนี้พูดมาเยอะแยะเลยลองทำกันดูทุกอันก็ได้ถ้าไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุไหนโอเควันนี้ผมมานนท์ไปก่อนนะสวัสดีครับ